เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆ ครูชีวันกำลังเล่านิทานจากโรงละครกระดาษขนาดเล็กให้คุณบูบี้ฟังตัวเล็กๆก็ต้องฟังนิทานเล็กๆแต่ เด็กๆจะได้ฟังนิทานเรื่องเดียวกันเนี้ยจากโรงละครกระดาษอ่าคุณบูบี้ประจำที่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เด็กๆจะได้ฟังนิทานเรื่องอะไรเรื่องเดียวกันกับคุณบูบี้นี่แหละ <laughs> อึ๊บ อ่า เปิดโรงละครกระดาษก่อน ลองดูสิ อืม ชื่อนิทานวันนี้ยาวมากเลยเรื่อง ครึ่งวงกลมสีส้มจุด ดำ ทำไมถึงเป็นครึ่งวงกลมสีส้มจุดดำล่ะ เอ๊ะแล้วถ้าแบบนี้ อะไรครับ ไม่ใช่ครึ่งวงกลมสีส้มจุดดำแบบนี้คือ สี่เหลี่ยม แล้วนี่ล่ะ สามเหลี่ยม แล้วนี่ล่ะ วงกลม เป็นวงกลมเป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม และที่เด็กจะได้ฟังก็คือครึ่งวงกลม สีส้มจุดดำ นี่คือครึ่งวงกลมสีส้มจุดดำ เอ๊ะทำไมถึงมีจุดดำ ครึ่งวงกลมก็สงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมถึงมีจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้ม แล้วจู่ๆก็จุดดำนั้นก็พูดขึ้นมาว่านี่นี่ครึ่งวงกลมไม่ต้องสงสัยหรอกฉันน่ะคือจุดดำที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับครึ่งวงกลมนั่นแหละ แล้วฉันอยากเป็นอย่างอื่นบ้างอ่ะครึ่งวงกลมสีส้มบอก ไม่ได้หรอกเธอเป็นครึ่งวงกลมสีส้มส่วนฉันเป็นจุดดำบน ครึ่งวงกลมสีส้ม ครึ่งวงกลมสีส้มก็ไม่ยอม ฉันอยากเป็นอย่างอื่นฉันอยากเป็นอย่างอื่นไม่อยากเป็นครึ่งวงกลมสีส้มแล้วก็มีจุดดำอยู่บนตัวด้วยทั้งคู่ก็คุยกันไม่รู้จักหยุดครึ่งวงกลมสีส้มกับจุดดำ ก็คุยกันไปฉันอยากเป็นอย่างอื่นฉันอยากเป็นอย่างอื่นส่วนจุดดำก็บอกว่าเธอเป็นอย่างอื่นไม่ได้เธอเป็น ครึ่งวงกลมสีส้มแล้วก็มี จุดดำอยู่บนตัวด้วย เดินไปแล้วก็คิดไปเดินไปแล้วก็คิดไปจนกระทั่งครึ่งวงกลมสีส้มกับ จุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มมาเจอกับตัวอะไรรู้ไหม เด็กๆต้องไม่รู้จักเจ้าตัวนี้แน่เลยเจ้าตัวนี้ กำลังยืนแล้วก็บ่นโอ๊ยร้อนจังเลยร้อนจังเลยใครจะช่วยให้ฉันไม่ต้องร้อนแบบนี้ได้ไหม จุดดำก็บอกว่า ช่วยได้ฉันคิดว่าครึ่งวงกลมนั้นน่ะช่วยได้แน่นอน ครึ่งวงกลมก็บอกว่าฉันจะช่วยได้ยังไงล่ะ ทำไมไม่ให้วงกลมช่วยทำไมไม่ให้สี่เหลี่ยมช่วยทำไมไม่ให้สามเหลี่ยมช่วยจุดดำก็บอกว่าครึ่งวงกลมนั่นแหละเหมาะแล้วที่จะช่วย เจ้าตัวนี้ซึ่งเด็กๆยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรครูชีวันก็ยังไม่เฉลย แล้วครึ่งวงกลมสีส้มกับจุดดำ ก็ช่วยเจ้าตัวนี้ที่กำลังยืนบ่นว่าร้อนร้อนร้อน ลองดูสิ ว่า ครึ่งวงกลมสีส้มกับจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มช่วยอะไรเจ้าตัวนี้ทำให้เจ้าตัวนี้หายร้อน ช่วยเป็นกระดองจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้คืออะไร เต่า แล้วกระดองของเต่าหายไปไหน ก็เพราะว่าเจ้าเต่าตัวนี้ ไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้กระดองแตกแล้วก็เอามาซ่อมนี่ที่ร้านซ่อมกระดอง แล้วครึ่งวงกลมสีส้ม กับจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มก็ช่วยให้เจ้าเต่าหายร้อนเจ้าเต่าก็บอกว่าขอบใจขอบใจที่ช่วยทำให้ฉันหายร้อน แล้วครึ่งวงกลมสีส้มกับจุดดำบนครึ่งวงกลมก็เดินทางต่อไปในขณะที่เจ้าครึ่งวงกลมสีส้ม ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้า มันเป็นอย่างอื่นล่ะมันจะเป็นอะไรได้บ้าง มันก็เดินทางมาจนกระทั่งพบกับ ตัวอะไรครับ หนู สองตัว ซึ่งเหมือนกันเปียบเลยไม่รู้ว่าเป็นฝาแฝดไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนกันแต่ที่แน่ๆเหมือนกันเปียบเลย เจ้าหนูสองตัว กำลังนั่งคิด แล้วก็คุยกันเนี่ยในน้ำเนี่ยมีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า เจ้าตัวหนึ่งก็บอกว่าไม่น่าจะมีนะแต่อีกตัวหนึ่งก็บอกว่ามันอาจจะมีอะไรที่น่ากลัวก็ได้นะ เจ้าหนูสองตัว ต้องการที่จะข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งแต่ตัวหนึ่งก็กลัวตัวหนึ่งก็ไม่กลัวจนกระทั่งครึ่งวงกลมสีส้มกับจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มเดินทางมาถึงเจ้าจุดดำก็ถามเจ้าหนูว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ครึ่งวงกลมก็บอกว่าเราจะช่วยอะไรเขาได้ล่ะ จุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มก็บอกว่าช่วยได้สิ เด็กๆคิดว่าจุดดำกับครึ่งวงกลมสีส้มช่วยอะไรเจ้าหนูสองตัวนี้ อ่าดูสิ ช่วยเป็นเรือให้กับเจ้าหนูสองตัวซึ่งเหมือนกันเปียบเลย แล้วใต้ผืนน้ำนั้นมีอะไรน่ากลัวจริงหรือเปล่าไม่รู้เด็กๆดูเอาเอง เมื่อส่งเจ้าหนูสองตัวขึ้นฝั่งเจ้าหนูสองตัวซึ่งเหมือนกันเปียบเลยก็ขอบใจ ครึ่งวงกลมสีส้ม ก็ยังคิดอยู่นั่นแหละว่า ถ้ามันไม่เป็นครึ่งวงกลมสีส้มมันจะเป็นอะไรได้บ้าง จุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเธออยากคิดเธอก็คิดไปฉันไม่ว่าอะไร แล้วทั้งคู่ก็เดินทางต่อไป และด้วยความใจดีของจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้ม เด็กๆลองดูซิว่าครึ่งวงกลมสีส้มทำอะไรได้บ้างครึ่งวงกลมสีส้มช่วยเป็นกระเป๋าให้กับแม่จิงโจ้ที่เอากระเป๋าไปซักแล้วก็ตากเอาไว้ ครึ่งวงกลมสีส้ม ช่วยเป็น อะไรครับเป็นหม้อต้มซุปให้กับหมูสามตัวซึ่งเถียงกันว่าใครนะเอาหม้อต้มซุปไปซ่อนเอาไว้หาไม่เจอจุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้มก็อาสาอาสาแทนครึ่งวงกลมสีส้มว่าเดี๋ยวฉันให้ครึ่งวงกลมสีส้มเป็นหม้อต้มซุปให้เพราะว่าเขาเก่งมากในเรื่องนี้ รู้ด้วยว่าครึ่งวงกลมเขาเก่งเพราะว่าตัวเองเป็นจุดดำบนครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมสีส้มเป็นหม้อต้มซุปให้กับเจ้าหมูสามตัวร้อนแต่เขาก็ทนได้ร้อนจนกระทั่งครึ่งวงกลมแตกเปรี้ยเป็นเส้นสั้นๆตรงนี้ แต่เขาก็ทนได้ ตอนนี้ ครึ่งวงกลม สีส้ม ไม่คิดแล้วว่า เขาจะเป็นอะไรได้เพราะว่าเขาภูมิใจที่ได้เป็นครึ่งวงกลมสีส้มและครึ่งวงกลมสีส้มก็ภูมิใจที่ เขาเป็นครึ่งวงกลมสีส้มแต่ทำอะไรได้หลายๆอย่าง ก็เพราะว่า จุดดำบนครึ่งวงกลมสีส้ม บอกกับครึ่งวงกลมสีส้มว่ายังไงรู้ไหมเด็กๆเด็กๆอ่านไม่ออกใช่ไหม <laughs> ครูชีวันอ่านให้ฟังเพราะว่าจุดดำเขาบอกว่า เป็นอะไร ไม่สำคัญเท่ากับทำอะไรให้ใครนี่เห็นไหมจุดดำเขาบอกเอาไว้แบบนี้ทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งเด็กๆจะได้จำได้ว่าเป็นอะไร ไม่สำคัญเท่ากับทำ อะไร ให้ใคร จบ เรื่อง ครึ่งวงกลมสีส้ม จุดดำ บ๊ายบาย